อ่ะโอเคสวัสดีครับอันนี้สวัสดีครับพี่อันนี้ จาก ร้านของหจก.คลอง3เจริญยนต์นะครับอันนี้ลูกค้ารับ R15M น่าจะเป็น รถแรกๆอ่ะดีไม่ดีอาจจะเป็นแบบคนแรกในประเทศเลยก็ได้ที่รับ R15M ครับอันนี้เดี๋ยวขอสอบถาม พี่นิดนึงว่าอันนี้มีความรู้สึกยังไงที่แบบทำไมถึงเลือกรุ่นนี้แล้วก็แบบมีความรู้สึกยังไงที่แบบ รู้สึกว่าแบบได้รับรถแบบล็อตแรกๆเลยอย่างเงี้ยครับอ่ะครับ
ก็ชอบอะครับก็เป็น R15 ที่จัดออปชั่นมาให้เยอะมากอะเยอะกว่าตัวเก่าเลยครับ
อ่า
ผมว่าถ้าซื้อไปก็น่าจะคุ้มราคาอยู่ครับ
ครับผมโอ้คุ้มค่าคุ้มราคานะพี่เนาะเพราะว่าโอ้เขาให้มาเต็มเลยตัวเนี้ย
ใช่ครับ ระบบจัดเต็มมากครับผม
<laughs> ครับผมแล้วอันนี้ อันนี้พี่มาจากแถวไหนครับนี่
อ๋อจากสมุทรสาครครับ
สมุทรสาครเลยมาโอ้ซื้อรถที่ร้านนะครับ แล้วก็ อีกนิดนึงถ้าเกิดว่า ตัวเนี้ยคือที่ชื่นชอบเป็นพิเศษเลยจะเป็นออปชั่นตัวไหนอะพี่ตัวนี้ในตัวรถเหรอครับ
ชอบเลยคือ X15 ครับ
อ๋อ ซื้อเพราะตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะในตัวเก่ามันไม่มีมาให้
อ๋อ ก็เลยเล็งๆตัวนี้ไว้ อันนี้ดูมานานหรือยังเนี่ยพี่
นานแล้วครับดูตั้งแต่ยังไม่เข้าไทยเลยครับ
<laughs> โอ้ ตั้งแต่อยู่อินโดนีเซียเลยเนาะแล้วก็
ใช่ครับแล้วก็ปรับโหมดได้ใช่ไหมครับสองโหมดหรืออะไรผม
มันจะเป็น เป็นเหมือนปรับโหมดหน้าจอครับพี่ตัวนี้มันจะปรับได้
อ๋อครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแนะนำวิธีการใช้งานให้อีกรอบหนึ่งเนาะ
ได้
แต่ว่าตัวนี้ก็ โหสุดจริงๆครับ มาจากสมุทรสาครแล้วก็แบบ อันนี้เดี๋ยวฝากถึงเพื่อนคนไหนที่แบบเขากำลังแบบตัดสินใจได้ไหมครับพี่ว่าแบบเอ้ยทำไมจะเอารุ่นนี้ดีไหมหรือว่าจะดูเป็นตัวอื่นเงี้ยครับลองแนะนำดูหน่อยครับ
ได้ ได้ครับเดี๋ยวแนะนำให้ครับ
ครับหมายถึงว่าสมมุติว่าผมเนี้ย ดูแบบอาจจะดูรุ่นอื่นไว้ดูนู่นนี่นั่นไว้อย่างเงี้ยตัว150ตัวอื่นอย่างเงี้ยมันอันเนี้ยทำไมพี่ถึงแบบตัดสินใจโชว์เลยว่าเอา R15M อะไรอย่างเงี้ยครับ
โดยส่วนตัวแล้วก็น่าจะชอบครับ R15M ชอบมาก
อ๋อชอบรูปลักษณ์โดย
ใช่ครับชอบรูปลักษณ์แล้วมันจัดมาใหม่สวยมากชอบ
โอเคครับ พี่เขาอาจจะเขินๆนิดนึงนะครับน่าจะเป็นคนแรกในประเทศเลยครับที่ได้ตัวนี้เลยนะครับ โอเคครับถ้าเกิดว่ายังไงสนใจก็เข้ามาสอบถามได้อันนี้ก็เดี๋ยวแนะนำวิธีการใช้งานพี่เขาก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับคลอง3เจริญยนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ